Low high ครับ มันเลยจำเป็นจะต้อง พี่ รัฐจำเป็นจะต้องเข้าใจ low high ให้เข้าใจก่อน swing low swing high ให้เข้าใจก่อน เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจ swing low swing high โลกพี่เปลี่ยนเลยครับ พื้นฐานที่โคตรต้องโคตรแน่นคือการหา swing low swing high ให้ได้ พี่รัฐ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าพี่ตีหา swing low swing high ไม่ได้ พี่จะไม่สามารถ เทรด ได้แล้วหา demand supply liquidity money zone หรือจุดเข้าที่มันรู้สึกว่ามันสมควรเข้าได้ดี เพราะเรามองภาพไม่เห็น การกลับตัวเรามองไม่เห็น high เรามองไม่เห็น low เราตี low ผิด high ผิดชีวิตเปลี่ยนเขาจะใช้คำนี้ แล้วทำยังไงอ่ะไอ้ speed line นี่แหละแล้วเปลี่ยนไป time frame เล็ก เราก็จะเห็น high เห็น low มัน speed line นี่แหละเนี่ย speed line เนี่ย นะ แล้วก็เปลี่ยนไป time frame ให้เล็กลง แล้วพี่ก็จะเห็น low high ชัดเจนมากขึ้น อย่างเงี้ยตี speed line เออเว้ยนี่เห็น low ละเห็น low หรือเปล่ายังไม่ low ยังไม่ชัดเห็นเนี่ย low high พี่ก็จะเห็นมากขึ้นนะครับ ใช้ของง่ายๆ อธิบายให้มันเข้าใจแบบง่ายๆ นี่คือ ความรู้ที่ผมใช้อยู่ อะไรที่มันดูยากเย็น ศัพท์ที่มันดูยากเย็น ผมไม่เอามาสอน เพราะ มันในโลกความจริงมันก็เท่ดี เวลาไปโพสต์ เวลาไปทำอะไร มันก็ดูเท่ดี เออ คนนี้แม่งดูมีความรู้ดี แต่ถ้าเอาคน พื้นๆ คนบ้านๆ คนไม่เก่งภาษาอังกฤษมาฟัง มันจะบอกว่า อีหยังก็ อีหยังวะ <laughs> Lower high lower low มันก็จะ ฮะ อีหยังก็ <laughs> เคยเจอไหม แล้วมาฟังศัพท์แล้วแบบ โอ้ย สงสัยไม่ใช่ทางของกูแล้ว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเทรดนะ แต่มันเกี่ยวกับว่าไอ้ศัพท์เนี่ยกูจำไม่ได้ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ มันเยอะไปหมดเลยนะครับ มันเยอะไปหมดในตลาดนี้ นั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ ผมใช้อยู่ทุกวัน มึนตึบ <laughs> ผมใช้เขาเรียกว่าอะไร ผมใช้คำที่มันดูง่าย เนื่องจาก คนที่เทรดช่วงหลังๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นคนที่มันกลุ่มแบบเทรดหุ้น หรือกลุ่มที่มันแบบกลุ่มมันตลาดมันกว้างขึ้น คนเกษียณก็เข้ามา นัก นิสิตนักศึกษา หรือใครก็สามารถที่จะเข้ามาถึง กับสิ่งนี้ได้ ฉะนั้นพอสิ่งนี้มันเข้าถึงง่าย มันก็สมควรที่จะมีความรู้ที่มันเข้าใจง่ายๆ แค่นั้น เข้าใจง่ายๆแค่นั้น ลงมา 300 จุดแล้วนะครับ จากโซนที่ผมตีนะครับ จาก demand M30 supply M30 นะครับ จาก supply M30 นะ supply M30 <coughs> ดังนั้น ทำไมผมไม่พูดว่าตรงนี้ผมให้ระวังแต่ผมไม่ได้บอกให้กดไม้แดงถูกไหมเพราะอะไรผมมองภาพเขียวไง ภาพเดียวกันแต่เรียกหลายชื่อมันดูเท่ครับมันดูเท่มันดูมีศัพท์มันดูมีอะไรมากขึ้น นะครับ ผมก็พยายามจะใช้คำอะไรที่มันดูง่ายๆเข้าถึงง่ายแล้วสอนให้คน เข้าใจในสิ่งที่ง่ายๆผมว่ามันไปได้เร็วกว่าสำหรับผมนะ ประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาบอกอยากมาแบ่งปันแล้วก็อยากจะมาแชร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ